ยืดเส้นยืดสาย เช้าวันนี้นะครับผมพาทุกคนมาอยู่ที่นี่ครับทุ่งนานะครับมารับแสงแดดแสงแรกวันนี้ก็ได้มาเห็นนะครับทุ่งนาบ้างนะครับตอนเช้าๆซึ่งวันนี้จะมายกดักกุ้งนะเมื่อวานผมได้ใส่ดักกุ้งออกไปจำนวนประมาณ10 อันนะวันนี้ก็จะมาตรวจว่าจะพอได้กินหรือเปล่าช่วงเช้า บรรยากาศดีมากๆเป็นบรรยากาศที่เหมือนมาท่องเที่ยวอะตื่นเช้ามาก็จะเจอหมอกนิดหน่อยขาวๆแล้วก็เจอแสงอรุณยามเช้านะครับดูแสงสีส้มๆฝั่งนู้นนะฮะวันนี้มากับ เจ้าสี่ขาสี่ตัวนะครับมะลิ มีหมูกระทะนะครับหมูกระทะก็จะเป็นหมาของคุณน้านะครับแล้วก็ถั่วผู้แล้วก็ลาเต้นะครับกำลังปล่อยฉี่อยู่ วันนี้ผมเนี่ยกำลังเดินผ่านตรงจุดบริเวณสวนเกษตรผสมผสาน หลายๆคนอยากจะทำแบบนี้นะครับ มีพื้นที่สัก นิดหน่อยนะครับแล้วขุดสระ เลี้ยงปลานะครับแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นการปลูก พวกพืชนะฮะผสมผสานวันนี้นี่ครับผมมาใส่ดักอยู่ตรงนี้มาลุ้นกันดีกว่า โอ้โห เกือบมิด ขา ทืบ อ้าวอ้าว อ้าว โอ้ย ได้ปลา ได้ปลาดุกครับทุกคน กุ้งไม่ค่อยได้อะ เดี๋ยวมาดูปลาดุกกันก่อนฮะ นี่ ไซส์ใหญ่ครับ <laughs> กุ้งได้นิดเดียวเองกุ้ง เนี่ยสิ่งที่ผมอยากได้คือได้ตัวนี้ปลาดุกผมก็มีแล้ว แต่ตัวใหญ่เบิ่มเลย โอ้ กุ้งครับกุ้งได้กุ้งพอได้ครับ พอได้อยู่นะ แสงขึ้นมาแล้ว อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เอาละครับผมตอนนี้ผมยกไป3อันแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรกันบ้างนะฮะ มีหอยนะครับเป็นหอยเชอรี่นะครับอันนี้ไม่เอา หอยเชอรี่ไม่เอานะครับ แล้วก็จะมีหอยเล็กๆหอยคัน นี่จะมีนะครับนี่ปลาดุกนี้ เริ่มอ่อนแล้ว <laughs> เริ่มอ่อนแล้ว แล้วก็กุ้งครับนี่สิ่งที่ผมอยากได้วันนี้ จุ้งครับกุ้ง โอเค ตอนนี้ยกไป3แล้วนะครับเหลืออีก7นะครับ ถ้าอีก7เนี่ยได้ประมาณไม่ต้องเยอะนะครับได้ประมาณนี้นะก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับมันอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับผมได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหหอยเข้าไปเยอะมาก ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่เพราะว่าตรงนี้ มันใส่แบบ โอ้ ปลาซิว โอ้เยอะ โอ้โห โอ้โห อุ้ยปลาซิวปลาซิว ปลาซิวมีกุ้งนิดหน่อยครับแต่ปลาซิวโคตรเยอะเลย นี่ฮะ ตัวนี้บอกเลยว่ากุ้งไม่ค่อยได้ครับทุกคน แต่ปลาซิวได้ครับ ได้ปลาซิวค่อนข้างเยอะแล้วก็ มีหอยบ้างเล็กน้อย โอเค จะเทแล้วนะ มองเห็นกันหรือเปล่า โอเครอบนี้ ได้ปลาซิวยังดีฮะ นี่ ดูเลย โคตรเลย เดี๋ยวมาดูจุดต่อไปครับเดี๋ยวผมไปยกก่อนแป๊บนึง อยู่ฝั่งนู้น นี่รอบนี้ครับ ปลาซิวเยอะอีกแล้ว ตัวนี้ก็ปลาซิวเยอะอีกแล้วครับ ไปมานี่กุ้งผมจะหายหมดแล้วเนี่ย หอยตัวใหญ่มาก ดูครับ ตัวนี้หอยมี มูลค่ามากๆนะครับคนหา แบบเอาไปขายนะครับเอาไปขายคนก็จะซื้อไปตำส้มตำนะฮะพวกนี้เป็นเมนูยอดฮิต เป็นตำหอยอะไรพวกนี้นะครับดูดิ ใหญ่บักเอกเลยแต่วิธีการกินต้องกินที่ถูกต้องนะครับต้องเอาในส่วนที่มันเป็นพิษนะฮะในส่วนหัวของมันนะครับเอาออกนะฮะถ้างั้นเรากินปุ๊บมันจะเมานะฮะแล้วกินเยอะเนี่ยเป็นอันตรายต่อชีวิตได้นะครับ นี่ก็ต้องระมัดระวังด้วยใครที่ออกไปแคมปิ้ง ออกไปตามป่าหรือไปเจอหอยพวกนี้ มันลักษณะคล้ายๆจะเป็นหอยโข่งนะครับหอยโข่งเนี่ยมันจะกินได้เลยนะครับไม่มีอะไรนะครับไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย แต่ตอนนี้รู้สึกว่า คุณน้าแกจะเลี้ยงไว้นะครับผมจะปล่อยไว้คืน วันนี้ดักกุ้งได้นะครับมาดูผลงานนะครับจากที่ผมซื้อนะอุปกรณ์ดักกุ้งมา10อันนะครับอันละประมาณ50 บาทนะครับเท่านั้นเองนะครับรวมค่าส่งนิดหน่อยนะครับก็ประมาณ500นิดๆนะครับรวมค่าส่งด้วย10อันนะครับถือว่าถูกพอสมควรแล้วครับมาดูกันนะครับว่าผมใส่ทั้งหมด10อันเนี่ยจะได้กุ้งปลา อะไรต่างๆเนี่ยได้เยอะขนาดไหนครับมาดู นี่ครับโอ้โห ได้อย่างที่เห็นเลยครับทุกคนเนี่ยไม่ใช่น้อยๆแล้วนะฮะเนี่ย ถือว่าได้เยอะมากพอสมควรนะครับ ดู ปลาซิวปลาขาวนะครับปลาอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วก็รวมทั้งกุ้งนะครับนี่ดูใกล้ๆรวมทั้งกุ้งด้วยนะครับ สิ่งที่ผมอยากได้คือกุ้งนี่แหละฮะแล้วก็ปลาเล็กๆนะครับให้คุณแม่ห่อหมกเนี่ยคุณแม่ชอบห่อหมกมากๆนะครับห่อหมกพวกปลาซิวก็สำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการหากินแบบเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ยทุกวันนี้นะครับคือได้หากินตามธรรมชาตินะครับไม่ต้องไปหาซื้อนะครับเป็นสิ่งที่รู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็ทำให้เรานะครับได้ตื่นแต่เช้าด้วยนะเดินดูเกษตรผสมผสานนะครับอยู่ตรงริมสระกันนิดหน่อยแล้วกันนะครับลักษณะเป็นโรงเรือนเป็นไม้โรงเรือนไม้นะครับอันนี้เป็นบวบนะครับบวบก็น่าจะเริ่มหมดรุ่นแล้วนะครับเริ่มต้นเหลืองๆแล้ว แต่ก็ยังมีผลผลิตอยู่บ้าง นะครับ เดินไปก็จะมีพวกฝรั่งนะครับมีปลูกฝรั่ง แซมแล้วก็จะมีต้นกล้วย นะครับแล้วก็ริมเลยเนี่ยริมสระเลยก็จะเป็น ตะไคร้ นะครับเป็นตะไคร้ มีปลูกทุเรียนด้วยครับทุกคนนี่เป็นผลไม้ที่ราคาแพงแถวแถว บ้านผมราคาแพงมากนะครับเพราะว่าไม่มีใครปลูกได้นะครับส่วนมากก็จะปลูกต้นยางนะครับ ก็จะมีพวกข่านะครับ มีต้นข่า มีข้าวโพดนะครับแซมอยู่ตรงกลาง นี่ครับเป็นบรรยากาศสดชื่นนะครับใครที่มีพื้นที่ที่อยู่ตามทุ่งนานะครับขุดสระ เลี้ยงปลานะครับ ตรงข้างๆก็จะเป็นปลูกผักปลูกพืชปลูกผลไม้นะครับตามที่เห็นมี มะละกอด้วยนะครับแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวนะครับ เป็นข้าว นี่ฮะ บรรยากาศสดชื่นมาก